สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลอีลิทเลียนของนอร์เวย์โบโดกิมชนะออสสามประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านโบโดกิมนั้นได้สามประตูครับจากทางด้านของออกัสมิเกสันนาทีที่สิบสองเฟเดริกโจโวนาทีที่ห้าสิบสามและเฟเดริกวียอนคานาทีที่หกสิบหกส่วนทางด้านออสนะครับได้หนึ่งประตูครับจากทางด้านของซาเมลสกรีนาทีที่สามสิบเก้าจบเกมคู่นี้นะครับโบโดกิมชนะออสไปสามประตูต่อหนึ่งมาดูในส่วนของผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดนซิริอูสพ่ายกับด้านมันโมไปสามประตูต่อสี่โดยทางด้านซิริอูสนั้นได้สามประตูครับจากทางด้านของลีโอวอตะนาทีที่สามสิบสี่อดัมวิสมานาทีที่สี่สิบหกและโจคิมเฟอร์สันนาทีที่เจ็ดสิบแปดส่วนทางด้านมันโมครับได้จากทางด้านของเซบาสเตียนนานาซี่นาทีที่หกสิบฮิวโกโบลินเจ็ดสิบสองอีซาคีเซอร์เทอร์ลินนาทีที่แปดสิบสามและนิวเซตเตอร์สติมนาทีที่แปดสิบเจ็ดจบเกมคู่นี้นะครับซิริอูสพ่ายกับทางด้านมันโมไปสามประตูต่อสี่ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของของเดนมาร์ก อาฮุนนะครับเสมอมิเชแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและนอตเชลันชนะ เอ บี อาร์บอกนะครับไปสามประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของโปรแกรมที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ เจ ลีกนะครับคู่แรกนะครับจะเตะเวลาสี่โมงเย็นมีสองคู่มันชิดะเชเวียพบโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคาชิมะแอตเลอร์พบ เอฟ ซี โตเกียวทั้งสองคู่นี้เตะพร้อมกันเวลาสี่โมงเย็นนะครับในส่วนของ คู่ถัดมานะครับจะเริ่มเตะกันในเวลาห้าโมงเย็นนะครับก็จะมีทางด้านเซเรโซโอซาก้าพบกับทางด้านนิงาตะอาวิปาฟุกุโอกะพบโตเกียวเวอร์ดี้วิสเซลโกเบพบนาโกย่าแกมปัสกัมบะโอซาก้าพบโชนาเบเมเล่จูบิโรอิวาตะพบเกียวโตแซงกาคาชิวะเรโซพบคาวาซากิฟอนตาเล่และอุระเรดไดมอนด์พบคอนซาเล่ซัปเปาโล ในส่วนของอิลิเทเลียนของนอร์เวย์มีลงสนามหนึ่งคู่ชาร์สบ็อกพบกับทางด้านบานคู่นี้จะเตะเวลาห้าทุ่มและในส่วนของไวท์คาลีกาของฟินแลนด์มีลงสนามสองคู่อูลูจะพบกับอีฟคู่นี้เตะเวลาสามทุ่มและ เอช เจ เค จะพบกับฮาก้าคู่นี้ก็เตะเวลา สามทุ่มเช่นกันนะครับ ในส่วนของออสเวนคานสวีเดนนะครับวันนี้มีลงสนามสี่ขอประทานนะครับสามคู่คาร์มาจะพบกับยอกาเด้นคู่นี้เตะเวลาสองทุ่มวานโมพบฮังเคนครับเตะเวลาสองทุ่มและบอมมาบอสกาน่าครับคู่สุดท้ายเตะ เวลาสี่ทุ่มครึ่งพบกับทางด้านของฮัมมาบี้ โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมารวมถึงโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้ว่ามีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ